ประนมกรอภิวาทพระผ่านฟ้า พระมิ่งขวัญชาวประชาแห่งสยาม พระทรงเป็นดวงใจไทยทุกยาม พระจริยวัตรงดงามทุกท่วงที ทะทรงขึ้นครองราชนาถบพิตร ไทยทุกทิศปลื้มเปรมเกษมศรี ทุกหย่อมหยาดเย็นด้วยพระบารมี พระทรงศรีเปี่ยมทศพิธราชธรรม พระองค์ทรงพระปรีชาชาญฉลาด ทรงเปรื่องปราดราชกิจอุปถัมภ์ ทะทรงงานเหนื่อยยากและตรากตรำ เพื่อจะนำความสุขสู่ปวงชน ขอก้มกราบบังคมพระทรงยศ เกียรติปรากฏเกริกไกรทุกแห่งหน น้อมถวายพระพรชัยมิ่งมงคล เหล่าปวงชนขอถวายราชสดุดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนัญชัยวรรณสุข ผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ สิบเอ็ด นครราชสีมา พร้อมด้วยตัวแทนข้าราชการและบุคลากรสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ สิบเอ็ด นครราชสีมา